มาถึงกฎข้อที่สี่ค่ะ กฎข้อที่สี่ในการทำโฟกัสกลุ่มนะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อนะ ให้พวกเราฟังกันให้จบนะคะ กฎข้อที่สี่ก็คือถามว่าทำไม ทำไม ทำไมนะคะ ทำไมนะคะ เช่นเรามีคนเสนอนะคะ บอกว่าเนี่ยแจกถุงยางอนามัยหน้าโรงหนังนะ เราก็ถามว่าทำไมคุณถึงคิดว่าเราจำเป็นต้องแจกถุงยางอนามัยหน้าโรงหนัง มันสามารถที่จะลดอัตราการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นได้หรือไม่เนาะ เออ พอเราถามทำไมเขาก็บอกว่า เพราะว่าหนุ่มสาวเนี่ยมักจะไปอยู่ในโรงหนัง อ่า นะคะ ทำไมถึงคิดว่าหนุ่มสาวมักจะอยู่ในโรงหนังนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่อะไรนะ เขาอาจจะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เขาอาจจะมันเป็นที่ เอ่อ มันเป็นที่ลับตาคนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ถามเขาอีกนะ ทำไมเราต้องแจกหน้าโรงหนังทุกครั้งจำเป็นหรือไม่ หรือว่าทำไมต้องแจก เอ่อ ทุกรอบหรือไม่ เขาก็บอกว่า ก็อาจจะมีคนบอกว่าไม่จำเป็นนะคะ ทำไมถึงไม่จำเป็น แจกเฉพาะ ช่วงที่มีหนังดังๆอย่างนี้ได้ไหมที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะได้ไหมอันนี้ก็คือเขาบอกว่าให้ถามทำไมทำไมทำไมซ้ำนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบหรือว่า root cause analysis ที่ชัดเจนเพื่อใช้ในทางแก้ในการแก้ปัญหานั้นๆ หรือว่าได้สาเหตุรากเหง้าที่ชัดเจนในการทำวิจัยต่อนะ